เอาล่ะโอเคนะครับกลับมากับผม Lafaello Hardcore Channel นะครับนี่ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม เกมอะไรฉันก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะพอดีมีคนเขาขอมาให้ฉัน cast นะตอนแรกฉันก็กะว่าจะไม่ cast แล้วแหละแต่ไปมาปุ๊บเดี๋ยวมันจะเป็นการทำลายความหวังของคนที่มาขอนะแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ฉันกำลังว่างๆมากเลยนะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเลยนะให้นายกดเข้าเกมไป เกมดูๆแล้วฉันก็ ก็เพิ่งจะลองเปิดเกมได้เป็นครั้งแรกเลยนี่แหละก็นะแถมตอนนี้ที่บ้านฉันฝนตกอยู่ด้วยไปไหนไม่ได้อ่า เราเราจะเราจะกดตามเหตุสมควรครับนั่นคือ play game ครับพอกดเข้าไปปุ๊บเราจะมีอะไรอยู่หลังประตูบานนี้
Welcome to the Shatterdome Jaeger Training Simulator.
เฮ้ยเดี๋ยว อู้
In this combat simulated environment, you can load battlefield scenarios of your choosing.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเวลาเดินมันซ้ายขวามันยิงซ้ายขวา
Please select one of the missions by stepping through the portal.
โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก
As you complete
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่รู้เรื่องเกมเลยยังไม่ทันรู้เลยเกมมึงเป็นมายังไงอะไรยังไงเอาเมาส์ขึ้นซะแล้ว มันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นผมอยู่ที่ไหน อ๋อเหมือนเมื่อกี้จะเป็นการกลับมาที่หน้าจอเมนูหลักนะครับมาเริ่มต้นใหม่
Welcome back.
อืม
Please select a battlefield scenario.
อะไรกันเรามีอะไรให้สนใจบ้างอ่า อ๋อนี่ไงอ๋อมันเป็นด่านๆไปเลยนี่หนึ่ง อืมเยอะเหมือนกันนะเนี่ยด่าน เอาล่ะแจ้ อันนี้ไม่รู้นะว่าจะ cast ถึงไหนก็ cast ไปเรื่อยๆแล้วกันแต่ แต่เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะว่า สภาพเกมมันจะเป็นยัง
Please select a weapon and note that, for your own safety, remain neurosynced with your teammate at all times.
ไงนี่คืออะไรเนี่ยคนสร้าง เกมเหรออ่ะไม่น่าใช่ โอ้ต้องโอ้โหต้องมานั่ง โหลด mission อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อไหร่มันจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเนี่ย อืม อู้ สมองมีสมองอยู่ที่มุมซ้ายล่างแล้วก็มีรูปตัวผมอยู่ที่ซ้ายด้านซ้าย อืมตรงนี้นี่เป็นอะไรเนี่ย อาวุธเหรอโอ้โหแหลกแหลกแหลกมีแหลกด้วยเกมพันนี้ทำคอม
Simulation online.
ผมแหลกได้เหรอไม่น่าเชื่อ
Step through the portal to initialize the mission.
อืมอะไรเนี่ย อู้รู้สึกจะมีเรื่องอาวุธด้วยครับอืมอันนี้อันนี้เราเอาอะไรดี เราเอาปืนดีกว่าอันนี้ขาอะไร เราก็เอาเป็นปืนเหมือนกันครับผมจะได้มีปืนเอ้ยเอาขาเหมือนเดิมมาดีแล้ว อืมอืมอย่างนี้แล้วกันไป โอ้ อืม
Mission one. Basic training.
mission หนึ่ง ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
Warning, kaiju threat detected.
ฮะอะไร นี่เราเป็นหุ่นยนต์ยักษ์เหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย จริงด้วยเราเป็นหุ่นยนต์ยักษ์อยู่ ตอนแรกใช่ฉันก็คิดว่าเกมนี้จะเป็นแบบแนวเคาน์เตอร์สิเราเป็นตัวเล็กๆวิ่งอยู่ในเมืองแล้วก็ต่อสู้ไปเรื่อยที่ปรากฏเราเป็นหุ่นยนต์ยักษ์ซะงั้นน่ะ อ่ะวิ่งไปข้างหน้า วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปโอเกมมัน รู้สึกเหมือนกับว่า frame rate คอมผมจะตกแล้วแหละพอมาเล่นในเกมพันนี้แล้วอะเหมือนเกมมันจะหนักๆหน่อยนะครับ มันก็ก็ไม่รู้สินะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น มีอะไรมีอะไรมีอะไรจะได้สู้หรือยัง จะเป็นตัวอะไรก็ออมอู้ได้สู้แล้วนั่น คือ
Kaiju threat detected.
มันคือสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่สามารถระบุสายเอ่อชื่อได้แล้วก็ไม่มีลูกตาด้วยเฮ้ยได้เวลาต่อสู้แล้วอืม อื้อหืออ้าวเฮ้ยกูลงไปนอนแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร เลือกอาวุธก่อนสินะอืม อ่ะ เออโอ้มันสู้มันโอ้โหมันมันตีเราแรงจัง แล้วมันมันตีเราลงไปนอนเลย เดี๋ยวก่อนเฮ้ยแล้วใช้อาวุธยังไงอะไอ้ปืนที่เอามาตอนแรกอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้หมุนลูกหมุนลูกกิ้งนี่คือซูมเข้าซูมออก minimap กดเลขหนึ่ง กดแล้วไม่มีอะไรเลย กดถอยหลังรู้สึกจะเป็นการป้องกันคงไม่ใช่แล้วล่ะนะ ถ้ากดเลขสามคืออะไร ยังไงกดค้างกดค้างก็ไม่มีอะไรเหมือนกับว่าต้องใช้พลังงานด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้จะสู้ยังไง อู้อู้ อู้ เอ้ยมันกันยังไงวะ อย่างน้อยถ้ารู้วิธีกันนะอืม เออนี่ไงกันกันหรือเปล่าวะหรือว่า ชกมันสิ อืมอืมนี่อัปเปอร์คัตไป ชกอีกเอ้ยมันสู้มันสู้ อัปเปอร์คัตไป แล้วก็ไป ลงไปนอน อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดนแน่ กันกันกันก็ ชกมันเซ่ชกมันสิเอออือหือโห เป็นเกมที่ต้องใช้
Kaiju threat eliminated.
สมองในการเล่นนะเนี่ยไม่ใช่สักแต่ว่าบวกบวกบวกก็ชนะได้ต้องมีจังหวะกันด้วยนะเว้ย แล้วไงต่อ ให้เราวิ่งไปข้างหน้าโดยสภาพที่เลือดเหลือเพียงแค่คืบเดียวแถม
Kaiju threat detected.
แถมอะไรดีวะไม่แถมอะไรดีกว่านะครับ โอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวศัตรูใหม่มาแล้วเดี๋ยวก่อน เอาสิเจ็บแล้วสิ ทำไมสู้เหรอ อู้ อู้อู้ฉันกันได้เว้ยรับไปรับไป ชกสิอย่ายืนอื่นดูเหมือนว่าเวลาชกเนี่ยนะครับเราจะไม่สามารถวิ่งได้ด้วยถ้าหากว่าเราวิ่งเนี่ยมันก็จะหยุดชกนะตัวอะไรมา
Kaiju threat eliminated.
อีกคราวนี้แม่งมาสองเลยเว้ย
Kaiju threat detected.
เดี๋ยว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  ขอเก็บของก่อนขอเก็บของก่อน เอ้ยเอ้ยมันโจมตีฐานมันเล่นสกปรก อะไรอ่ะเลขสามนี่อย่าบอกนะว่าไอ้ที่โชว์ขาขึ้นเป็นเมียแค่กระโดดเตะโง่โง่อุ้ยอุ้ย เออฉันลงไปนอนแล้ว รับไปบีมอืมอืมอืมเจ็บแล้วสิแล้วยังมีอีกตัวหนึ่งอืมสองสามสี่อัปเปอร์คัต อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นอุ้ยเล่นข้างหลังโดนเล่นข้างหลังโหยมันพ่นอ้วกอะไรด้วย แล้วกระโดดเตะได้เป็นไงอืมไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นมาเลยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันก่อนกันก่อน เยอะเยอะเยอะ เยอะอุ้ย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 มันมันเข้ามาลุมแล้วอะ เราเดี๋ยวเราต้อง เฮ้ย เรากันอยู่เว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร รับไปบีม ผมต้องเล่นอย่างนี้ สินะเฮ้ยโดนหาตัวเองไม่เป็นไรครับฐานเราอึดเออเอออืมอีกทีนึงโอเค
Kaiju threat eliminated.
นอน หลับ
Kaiju threat eliminated.
มามาอีกแล้ว
Kaiju threat detected.
รับบีมของฉันไปเออเออเอออู้ เจ็บละสิ ฉันอะฆ่าพวกพ้องของแกไปตั้งเยอะแล้วไก่แค่แกตัวเดียวฉันไม่กลัวหรอกนะ เออแล้วก็เอออืมตายไปซะ
Kaiju threat eliminated.
โอเคจบด่านแล้ว ด้วยความยากลำบากนิดหนึ่งนะจ๊ะมา ก็ก็พอเล่นได้อยู่นะเกมแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากใช้สมองเยอะไปนิดหนึ่ง
Mission successful. Move to the simulator room to see your result.
อืม